สวัสดีครับพันเตาวิถีบ้านดอนครับ
สวัสดีครับพานลุงครับวิถีบ้านดอน
พานวัดวิถีบ้านดอนครับ
สวัสดีครับพันหมูที่บ้านดอนครับ
ครับพี่น้อง สวัสดีเด้อ FC ทุกท่าน พ่อใหญ่โต่ย อมไว้วิถีบ้านดอนครับ มื้อนี้พาทีมงาน เล่นน้ำคือเก่าเลยพี่น้อง
ฮ้อนครับฮ้อน
เบิ่งรถพุ่นอ่ะ
เลยหยอกเนี่ย
ถืออาวุธจากลายอยู่ครับเนี่ย ดำน้ำยิงปลาครับ ไปยิงแถวไหนห้องมื้อนี้
นี่ละ
เหมือนเดิมครับที่เดิม
พันหมูครับผม หยอกเฮียแล้วครับ
ดอกเนี้ยกันยังน้อยครับจะถามยิงฟังคุณครับนี่ จะเฮียผู้ใดบุยิงกันเด้อ
เออเอาเลยเอาเลย
หยอกเนี้ยครับเพราะได้ขี้ขำฟังครับ บ่มีเฮียขำ
เฮียนี่ก็ของเพิ่นครับนี่ เอาไปได้เพิ่นล็อกกุญแจ นะครับ โอ้ครับไปพ้นแล้วพันลงไปทางพ้นแล้วครับ
นะครับไปติดตามเบิ้ง
ไปครับ ไปติดตามมึงสิได้แจ็คโตวะ
จากพี่น้องจัง วิดิตครับ ใส่ดีวิดิตเลยครับ นี่ครับพี่น้อง โอ้ครับ ยิงเนี่ยครับ ใส่กากบาลเลย นี่ครับ ใส่นี่มัน เกือบ3 โลครับ คือ3 โลเลยนะครับ อุ้ยดิ้นเลยครับ เบิ้งครับเบิ้ง เบิ้ง ยิงใส่หัวเลยครับนี่ ยิงสึกมึงนี่นี่มุ้ยดิ้นครับตายเลยครับ นี่ครับ ขออนุญาตปลดด้วยครับบัดนี้
เอาละครับพี่น้อง พันหมูกำลังหมุดงอมแงมงอมแงมอยู่ครับ เห็นบ่โอ้อยู่ไกลน้อยหนึงครับพี่น้อง ไตอุ้มมันครับกำลังสิขึ้นครับ แต่ว่าของใจพี่น้องหามีอุ้มนี่บ่ทันได้หมด เบิ่งครับ สิมันหรือบ่มัน
จังแล้วจังแล้ว
ดี แม่นติดแล้วนี่
อู้
แม่พี่น้อง <laughs> ที่เด็ด หมุดตีนอุ้มนี่แหละพี่น้อง มองออกเรือไปครับ <laughs> นี่ตัวใหญ่ปะ
ปลานกเขา
ปาด อัศจรรย์
ปลานกเขาครับพี่น้อง
ไม่ไกลไม่ไกลครับ แม่เนี่ย จัดแล้วพี่น้องพันหมู
เอารองเท้าไว้นะพี่เด้อ
ได้ปิ้ง
เอารองเท้าแล้วเกือบเอาใช้เงี้ยมาน้ำเด้อ
แซ่บ
นี่ครับกำลังได้ขึ้นครับพายเรือมาสองคนว่างันนะบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ้งครับ พันหมูของใจหมุดอุ้มนั่นเรียบร้อย
โอ้ย ลักยิงป่าใช่ปะ
เนี่ย ที่เด็ด มาพี่น้อง แล้วปิ้งกินทงครับ ยกโป้ยกโป้โซวิสองแล้วเอ้ยเนี่ยแก้วพันหมูจัดแล้วครับ นี่ครับพี่น้องพันลุงกำลังหมุดครับ เบิ่งยาวๆพี่น้อง คุณครับพ่อยี่ตุ๋ย <laughs> มุดลัดกันพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งที่ได้ยิงมาครับ คุณพ่อยี่ตุ๋ยมาแมบมาแมบครับ เฮ้ย เอาละครับว่าพ่อปลานกเขาพี่น้อง เบิ่งครับสิยิงได้บ่เอาพอแล้วพอแล้วพี่น้องหัวตำลงครับอุ้มนี่ ไปแล้วพี่น้องมุดแล้วครับ
โอ้ยว่ามันแขะ
<laughs> เตือนกันพี่น้อง
ขอนตึ้งขอนไม่
ไปไหน
ได้แล้วครับได้แล้วดึกแล้ว ดึกแล้วครับ
จัง
ไปอ่ะ
แม่พี่น้อง
เออ
แจ๋วครับแจ๋ว
เดี๋ยวผม อู้ มาแล้วพี่น้อง
สองเลยครับ ไอตัวเดียว
เออ
หมาหนึ่งแล้วครับหมาหนึ่งแล้ว
มา ขึ้นมา แม่พี่น้องตัวงามครับ
บัว
พูดขึ้นนะพูดเลย เอาเบิ้งครับพี่น้อง ไปเลยปะ
โอ้ย อีปิงเขาหำพี่น้อง
<laughs> เออมุดขางกันครับพี่น้อง
ว้ายแล่นพุ่งมาเลยแหละ ปลานกเขาสองตัวว่ารูมาเลย
เอา ตุลักตุเดหน่อยหนึ่งพี่น้อง แม่ขึ้นมาเลยครับ
นี่ครับ
เนี่ย แม่ สุดยอด
ไอ้โอมไอ้โอม
ไปพี่น้อง
ปิ้งครับปิ้ง
เอาครับพี่น้องร่วมมือนี่โอ้ได้คักอยู่ดอกมือนี่เบิ่งเอารถครับผุนปลา
นะ
พุ่นละ
ยังว่าท่านถอดออกจาก ลูกอยู่ครับ
อันนี้ยังฆ่าลูกดอกอยู่พี่น้องโอ้โห
ยิงขึ้นมาเดี๋ยวนี้
กระโดดใหญ่ครับประมาณ3 กิโล
ปลาดูไงปลานกเขาสองตัว ปลาไอ
กา กา
ปลากาดำตัวหนึ่ง
นี่ครับ
ปลากาน้อยสี่ตัว
ปลากาตัวงามพี่น้องโอ้วันนกเขาตัวนี้โลป่ะครับนี่
โลครับโลหนึ่ง
โลเนาะปลาโดเด้
โล
3 โลหมดแล้ว
3 โลครับ
ประมาณนั้นแหละครับ
ประมาณ
เบิ้
โอ้
ตายอยู่
งวิธีการยิงเลยครับกลางหัวนะครับ
กลางหัวครับ
ได้อมเลยครับสุดท้ายครับมีของแถมพี่น้อง
นี่บุรี
เห็ดเพิงดอกบักใหญ่หนึ่ง เมื่อนี้สิแกงปลาโดใส่เห็ดเพิงพี่น้อง เคยเห็นบ่ ติดตามมั้งครับ
เนี่ย
บัดนี้
โอ้
ก็สิปิ้งปลาแล้วบัดนี้
มันพี่น้อง
ดังไฟแล้วเรียบร้อยพี่น้อง
หลายคนครับมันสมมาหลายคนอยู่ครับมื้อนี้
ดังไฟแล้ว
ไปก็หนี
มาพี่น้อง
เห็ดเพิงทำ
เอาละครับพี่น้องสู้แล้วครับนี่
เออ พี่น้อง
มันตัวตายเลยโอ้ย
นี่
ย่อยปกๆเลย
ไข่กับมีครับพี่น้อง
เอาพักก่อนนะพักก่อนนะ
มาครับพี่น้องไม่กินเขาครับ
เบาหวานขึ้นแล้ว
เอ้ย
เอาหวานขึ้นแล้วผู้หนึ่งนั่งแดง
เอียงก่อนเอียงก่อน
ทานแล้ว
เบาหวานขึ้นแล้วพี่น้อง
โอ้ ยิ้มดาดา
เสียวหีบมันฮ้อนเนาะ
เออ
ปลาแดกบองปุกบอกไงนึงพี่น้องแต่ว่ามีอยู่เกือบครึ่งบ่ครึ่ง มาเด้อพี่น้องกินข้าวแล้วครับบัดนี้
อย่างว่าเกิดหลายๆมึน
พร้อมลุยแล้วครับปลาสุกแล้วครับปลานกเขาบักย่างมันครับปลาแดกบองปุกนึงบักไง ห่อเขาพี่น้องเบิ้งห่อเขาครับนี่ เบิ้งห่อเขาเลยครับนี่ ยันบ่อิ่ม ไอ้ทีมงานนี่กินบ่ใครหลายครับ
ยาน้ำหนักลด
น้ำหนักลด
นี่แหละทำนี่แหละ
ได้อมไป
เดี๋ยวผมมือเอา
เออเนี่ยโอ้ไม่โอ้ยโอ้ย เออ เนี่ยเอ้ยเนี่ยพี่น้อง เออ
ของแซ่บ
เดี๋ยวไปใคร
โอ้มันไข่พร้อมตัว เอาไข่ตุยไข่ก้อนหมูเลยครับ จำไปได้บองเบบ ปู
เนี่ย
ได้อมไปครับ
โอ้ไม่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  จูลู
มีหอนบอกเกียบ
เออ
ถึงบ่ละพานลุง ถึงปลาบ่ถึงปลาแดกบองบ่
เยื่อถึงอยู่หรอก
บับโอ้ใส่
ที่เด็ดพี่น้อง
ใส่แซ่บป่ะ
นี่ ฮัลโหล
โอ้พี่น้อง
อมบ่ออกเลยว่ะ
ผมเลย
ฮัลโหล
คุยคำมาปมเนี่ย
เนี่ยฮันหมู
นี่
ผมไปครับ เออ
โอ้ลายไป
มาพี่น้องฝูงบินตั้มวือวืออยู่ครับ
ผมตำลายครับ
เออ
มันตัวตายเลยป่าไหม
อยู่ตรงจุด
ครับเอามาเค็มจำปลาแดกเริ่มเค็มเดียว
โอ้ชิมมันไปแดก
หนีโควิดพี่น้องโควิดมันหลายพด ต้องขาเชื้อวิตามินบี
เนี่ย
ปลาแดกแน่นอนครับ เค็มได้ใจ
โอ้เข็มแต่ปลาแดก ผมซื้อปลาแดกน่ะ
จัดเข้าให้ครับ
บะเดี๋ยวบองกุกสั่งมาจากเมืองเลยเด้ครับนี่
ทำเด้อพี่น้องทั้งไก่ทั้งไก่ครับ ปะ
ยำอยู่ เอาครับพี่น้อง ขออนุญาตกินของครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาส่ำนี้นะครับ คลิปหน้าจะมาพ้อกันใหม่ ฝากกดไลค์กดซับสไครบ์เด้อพี่น้อง นี่แหละทีมงาน บ่ได้ครบเด้อครับเนี่ย
มื้อแลงจุ่มนะครับเด้อ มื้อแลงจุ่ม
จิ้มจุ่มต่ออีก
เนี่ย
คลิปหน้าพ้อกันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี คลิปหน้าพ้อกันครับ
ได้โอม